สวัสดีค่ะ คุณย่าสวัสดีนะคะ เปิดร้านคือเก่าจ้า เปิดทุกมื้อ ให้หัว ก็เดี๋ยวย่านกจะพาไปฝิงไฟนะคะ โอ้ยเน็ตข่อยบ่รู้ได้เน็ตเน็ตจะออกไปข้างนอกบ้านได้ไหม นะจ๊ะ สวัสดีจ้าย่านกเปิดร้านคือเก่าละจ้า เหมือนกัน แต่ละมื้อ เปิดร้านคือเก่าจ้า นาริตะแบรนด์นะจ๊ะ เออ เปิดร้านคือเก่าจ้า หน้านี่หยังหน้าหยังจ้า หน้าหนาวหรือหน้าร้อนจ้าทำไมมันหนาว ฮ้อนหน้าดำหน้าไปนี่ มีหน้าอยู่จ้าแต่บ่เคยดำจ้ามีรอยกระไรนี่แหละรวยมาก <laughs> รวยมากโอ้ยตายตาย นี่แหละได้ค่ะมันนี่หลายข้อก็สิเป็นนั่นเอง เมื่อกี้คุณหมอทางโรงแม่นคุณหมอฝ่ายแผนกอ่า เขาเรียกว่าอะไรกายภาพบำบัดโทรมาแล้วเน็ตมันหลุดบ่เศร้าเขาบ่เข้าใจวันนี้เน็ตหลุดทั้งวันนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรตัวนี้บ่รู้สิหลุดบ่ขอสิพาไปดังไฟ จะไปทำความสะอาดจ้าเปิดร้านคือเก่าได้จ้าย่านกก็เปิดร้านคือเก่าละจ้า เปิดทุกมื้อละจ้าสวัสดีค่ะกำพลนินไซเวลาโพสต์อ่าอ่าคุณคุณกำพลค่ะเวลาโพสต์อีหยังกรุณาเปิดสาธารณะนะคะเพราะเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเพื่อนจะได้เห็นว่า คุณทำอะไรเขาจะได้ติดต่อไปโพสต์เกี่ยวกับซ่อมแซมบ้านเนี่ยเพื่อนเฉพาะเพื่อนเพื่อนไม่หาลอยคนเบิ่งหายแล้วคน <laughs> เปิดสาธารณะนะคะเวลาโพสต์เกี่ยวกับงานเรางานเราเพราะว่าเราค้าขายอาจจะเป็นการทำงานก่อสร้างหรืออ่าเติมเติมบ้านคนอื่นบุคคลอื่นจะได้เห็นเปิดสาธารณะก็คือ คนอื่นๆก็เห็นบ่แม่นมีแต่หมู่เห็นเลย คือเปิดสาธารณะนะคะที่เป็นวงอะค่ะที่แชร์ไปตรงข้างๆสามจุดค่ะแตะแต่แล้วมันก็จะมีแบบดูเฉพาะเพื่อนเฉพาะฉันแล้วก็สาธารณะนะคะรูปอ่ารูปบอลโลกนะ วันนี้เสนอคำว่าย่านกก็เปิดร้านทุกวันนะคะ เปิดร้านให้เกาละจ้าขายน้ำมันกาแฟจ้านาริตาจ้า ใส่เสื้อกันได้หนาวจ้า หน้าร้อนแต่ว่าหนาว แล้วเมืองไทยดำหน้ากันหรอบ่ โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้น ให้หัวเพื่อนบ้านนี่เถอะ นะจ๊ะนอกบ้านค่อยก็ยังไม่ทำอะไรและคิดว่าปีนี้ก็คงจะไม่ทำอะไรไม่กวดใบไม้บ่กวดใบไม้บ่เฮ็ดอิหยัง คือร่างกายยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จะกลมๆไม่ง่ายเฮ็ดอิหยังเบาๆได้อยู่ ล้างถ้วยล้างจานเอ้ยลืมปิดไฟนะคะประหยัดไฟนะคะ เป็นเช่นนั้นไม่ได้ แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องไปไหนคะ โอ้โทรศัพท์เครื่องนึงไปใส่ เพราะว่าเขาต้องพาเจ้านอกบ้านนะไปนอกบ้านนะ นะจ๊ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ข่อยอยู่ใส่ มีใครรู้ไหมว่าโทรศัพท์ข่อยอยู่ใส่ เอออาการหนักนะเนี่ยหาโทรศัพท์ไม่เจอโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วจ้า เห็นแล้วนะจ้านี่จ้ะ หนาวมากสวัสดีค่ะทิพย์ ทิพย์ ทิพย์สวัสดีค่ะน้องทิพย์เออถ้าอยู่หม่องมืดหรือใครเนี่ยคอยบ่แน่ใจว่าข่อยย่างไปหลังบ้านไอเน็ตมันจะหลุดไหมนะเพราะว่าอันนี้ใส่เน็ตบ้านเนาะตรงนี้รอสายเข้าจะช่วงนี้แบบ สายเขามาแปลกๆสายหนึ่งก็เว้าบ่รู้เรื่องสายหนึ่งก็จักไผบ่รู้เรื่องจักข่อยบ่รู้เรื่องคือหยัง แต่ว่ากายภาพบำบัด เขาโทรมาแล้วเขาก็บอกว่าเป็นไรวันนี้พูดทีไรเขาโทรมาหลายรอบบัดนี้มันตัดออกตัดออกอย่างเดียว ก็จะ ไปก่อฟืนนะคะใส่รองเท้าแตะจ้ะ อากาศมันเย็น ไฟแช็กอยู่ซ้ายก็สิเป็น โทรศัพท์ต้องเตรียมพร้อมเนี่ย นี่คือมันหนาวสิถ้ามันหนาว แท้ ไม่เก็บไม่อะไรเพราะว่ามันยังบ่ฮ้อนแม่เพิ่นบ้านเขาก็ยังบ่เฮ็ดอิหยังเด้ มันยังบ่ฮ้อนแหมมื้อเจ้านึกภาพบ่ อ๋อลืมเอาผ้าไปเช็ดน่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวไปเอาถังน้ำก่อน โอ้ย เอาถังน้ำนี่เป็นหิมะอยู่ด้วยจ้ะ อันนี้ผ้า นี่ยังเป็น อันนี้ มาสลัดก่อนเพราะว่าก่อนใส่เครื่องอะนะ ต้องกวาดก่อนอันนี้แพงนะนี่ พื้นนี่ ซื้อตั้งแต่โซเฟีย ท่านได้เกิดบ่ แต่มันทนน่ะ เท่าไหร่วะ พันห้าพันหกคืนนี่ มันทนมากจนติจนพ่อปูตายหลายคนแล้ว เห็นยังอยู่ยังทนซักใส่เครื่องซักผ้าบ่พงบ่พังนะจ๊ะหิมะหิมะ คอยสิย่างออกจากตัวนั้นนะทันเน็ตมันหลุดเด้อ หมองนั้นมันอับหิมะยังเหลืออยู่จ้ะ มึงมึง นกถ้าอากาศร้อนนี่นี่เคลื่อนว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนี่ นกมันกำลังบินบะได้ยินเสียงนกบะ นกพวกนี้มันมาจากแอฟริกาใต้พอเด้มึงเจ้ามาธรรมดาเด้ฟังเหมือนตลกเหมือนพูดเรื่องตลกแต่ไม่ได้ตลกนะ นี่เรื่องจริงจ้ะ โอ้ยเบิ่งมันหนาวหลายนี่หลุดละ อันนี้ก็ เฒ่าสมอายุผัวข่อยละ ขอปิดนะคะ เพราะว่าอะไร มองนี่นี่ แต่ที่นี่ควรสิมาย่างกันนะนี่ โอ้ ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ ก็ ตั้งตรงไหนดีโอ้ยจักสิตาย ค่อยหนาวค่อยจะก่อไฟนะจ๊ะ อันนี้เอามาไว้ใส่ถุงมือใส่น้ำยาเสร็จมื้อนี้เพราะว่าหยังบ่ได้สะอาดหลวงจ้ะแต่มันอันมือข่อยแห้งแห้งอะนะถุงมือน้ำยาผ้าเช็ดนะจ๊ะ แต่จะก่อไฟก่อนให้มันมีความอุ่น บ่ค่อยเข้ามาดอกจ้ะนี่นี่ เน็ตหลุดไหม ไม่หลุดนะคะ โอ้ยอยากใหญ่จนขึ้นไม่ไผ่มากก็บ่ค่อยเข้ามาในนี่ดอกบ่ได้มีสังสรรค์ปกติแต่ยังบ่มีเมียนี่เว้ยพันภาพภาษาไปสังสรรค์อยู่นี่เต็มเด้ เออ หน้านี้เมืองไทยน่ะเออหน้าใด ให้ <laughs> เคยหัวน่ะ อันคือกล่องเนี่ย ให้ขรามเนี่ยเขาเจ้าดำหน้าเดือนใด หน้าเขาหลายแต่เขาบ่ได้เฮ็ด <laughs> ลอยก็ไหลเนี่ย <laughs> ยิ้ว จะก่อฟืนเด้อ อันนี้มองป้องให้ลมให้ดูดอากาศออกไปนะ อันคือกล่องเนี่ย โอ้ยมักหยองหยองแล้วขอยังข้อบ่ค่อยดีอยู่ พวกคอยไปเฮ็ดงานในบริษัทไปประชุมงาน เพิ่นเป็นประธานนะ พวกคอยเป็นประธาน ประธานนายกสภาพนกิจสุข <laughs> จ้ะ ก็จะทำความสะอาดเพราะว่า ลูกๆจะมาโอ้ก็หาเวียกเฮ็ดล่ะแต่ว่าทำความสะอาดกวนกวนใบไม้แห้งข่อยข่อยยังบ่เฮ็ดเพราะว่ามันยังมันอันร้อนแหม เห็นไหม โดมหมองดังไฟเดี๋ยวอะไรเห็นใหญ่ๆนะ อันนี้ควันก็จะขึ้นหลังคาไปเลยนะจ๊ะ ก็มันจะเป็นลักษณะนี้นี่เห็นไหม มันเก่าแล้วนี่ก็ได้ ไปคอยไม่อยู่ที่ ไม่อยู่ไม่เห็นหมองอย่างเนี่ยซื้อ ไม่ค่อยไม่อยู่กันเนาะมองนี่มอง โอ้ เจ้านั่งสังสรรค์หนาหนาวนะตะกี้เพิ่นบ่มีเมียเพิ่นก็พาผู้สาวมาเล่นนี่ล่ะ ผัวข่อย ควันมันก็จะขึ้นตรงปล่องนี้ไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะอุ่นเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ในโดมจะอยู่คนเดียวน่าสงสารไหมคะผัวไปอยู่ผัวไม่อยู่ ผัวไม่อยู่ผัวไปทำงาน โอ้ยอยู่ซ้ำอยู่ผู้เดียวแล้วอยู่กับผัวก็ได้ พรุ่งนี้ลูกก็กลับมาเห็นไหม ควันมันก็ ไปปองก็เห็ดปองให้มันนั่น ให้มัน เลื่อยเครื่องเลื่อยเครื่องอ้าย อุปกรณ์ไม่เหมือนหรอถ้าพอข่อยกับพ่อได้เอ็ดหยังดอก อุปกรณ์นี่ยังหนาหัวแล้วขนมาอะไรนี่มัน เนี่ยข่อยเป็นคนทำความสะอาดที่ผู้เดียว แนวอย่างแนวอย่างนี่เห็นไหมเนี่ย มา คือควันอะไรแท้ คือควันอะไร